Ultimate. Retreat! An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Enemy double kill. An ally has been defeated.
สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วครับ ทูแม็ก วันนี้เรามาเล่น RoV กันครับผม Solo rank เหมือนเดิมนะ วันนี้ผมได้เล่นเป็นตำแหน่งป่าครับ เล่นฮีโร่เป็น KRIKNAK นะ เอาไปป่า น่าจะไหวนะครับผม เดี๋ยวลองดูกันในเกมครับ มาครับ เดี๋ยวเริ่มเกมเดี๋ยวผมไปเก็บบูก่อนนะ เดี๋ยวเราเริ่มป่าบูก่อน จะอัพเป็น skill หนึ่งนะครับ น่าจะไหวนะเกมนี้ ฝั่งเขาตัวบางค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ต้องโดดดีๆด้วย เกมนี้ถ้าพลาดก็จบได้เหมือนกัน
Something delicious this way comes.
ต้นเกมไม่มีอะไรนะ ฟาร์มไป โอ้โห ไวมากเลย ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย เพื่อนเราโดน first blood ซะแล้ว mage ไม่อยู่กลางครับ เดี๋ยวเราเคลียร์ creep ตัวนี้ได้แล้ว เราเข้าเลนกลางเลย
Let's make this quick.
ฟาร์มไปครับ
Swarm. Dramatic assassination.
เดี๋ยวเราออกไปช่วยเพื่อนก่อน โดดไม่ถึง
Been defeated.
โห เสียดายมากเลยครับ โดดไม่ถึงเมื่อกี้ นิดเดียวครับผมเมื่อกี้ เดี๋ยวเคลียร์คลิปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูบูเขาก่อนนะ เอาเรียบร้อย ไม่ตายอีก เออ ไม่ตายได้ไง เมื่อกี้เขาใช้ skill แล้วนะครับ โดดสบายเลย เขาไม่มีหลบเลย ฟาร์มครับ กลับไปฟาร์มเหมือนเดิม เดี๋ยวเรารอเล่นกลางนะ เผื่อกลางเขาเดินลงมาล่างนะ เดี๋ยวเขาน่าจะติดเคลียร์ creep ครับ เดี๋ยวเรารอเข้าเลย จับแล้ว
An ally has been defeated.
เพลินๆครับ ตียาวๆครับ ยังไงก็ได้
You have defeated an enemy.
<laughs> เราต้องรอวิล่าจับ skill จับก่อนนะครับ เราถึงค่อยเข้านะ ฟาร์มไปครับ เก็บ blue ไปก่อน โอ้เขาอยู่ล่างเยอะเลยนะ ผมว่าผมเข้าแดงดีกว่าครับ
Ally has been defeated.
ช็อตนี้
An enemy has been defeated.
ฟาร์มป่าเขาไปก่อนครับ เหมือนจะต้องไปเคลียร์บนด้วยนะ
Enemy has been defeated.
ไม่น่าจะเป็นไร น่าจะยังไม่แตกครับ สามนาทีอยู่
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ไล่ buff เราไว้ก่อนนะ เดี๋ยวรอของอีกหน่อยนะครับ KRIKNAK ถ้ามีของโดดแตกแน่นอน หาตังค์ไว้ก่อนนะ มาครับเดี๋ยวมาดักเทลกัน เผื่อเขาจะเดินขึ้นไปเลนกลางนะครับ สวยครับเพื่อน เดี๋ยวเก็บ skill รอหลบปึ๊บนะ ยากครับ จะยกผมมามันก็ยากนิดนึง เดี๋ยวรอดูจังหวะก่อนนะ สวยไบโอ เราเล่นไวครับ โดดเข้าแล้วรีบออก นี่เราบินโซนให้เพื่อนนี่เสร็จนะ ขอสวยนะ เหมือนเดิมครับ บินโซนอย่างเดียว กลับไปไล่ timing buff เราต่อนะ เกมเริ่มเริ่มไหลแล้วครับ เริ่มน่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะ ถ้าประคองเกมได้ก็ชนะได้ครับ เหมือนวิล่าจะ ปิดเขายกไปแล้วนะครับเมื่อกี้ ตามไม่ทันละ หยอกครับผม หยอกหยอก บินหยอก บินหยอก เดี๋ยวเราไปเคลียร์บนกันดีกว่า ใครไวใครได้นะ <laughs> มีหน้าดักสวยครับช็อตนี้ เดี๋ยวเราดูจังหวะครับ เดี๋ยวเพื่อเขาหิวเดินออกมานะ
Your team has destroyed a tower.
เทลได้ไหม เทลฟิกนะครับเมื่อกี้ ตังตังเรานำเขามากแล้วนะเขาพุ่งมาอย่างนี้ โอ้โห วีล่า พลาดนะครับผมเมื่อกี้ เมื่อกี้ก่อนโดดผมไม่เห็นวีล่านะ ตายโง่เลย
An enemy has been defeated.
เคลียร์กลางครับ ช็อตนี้เราได้กลางนะ
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวไปรับเพื่อนข้างบนนะครับ ได้แล้วครับตัวนี้
Onslaught.
ยังไงก็ตายครับผม ไม่รอดครับ
You have defeated an enemy. Shut down.
ได้หรือเปล่าครับป้อมบน เหมือนเขาจะเกิดแล้วนะ เหมือนเขาจะมากันป้อมนะครับ น่าจะเกือบแตก ไม่น่าแตก เดี๋ยวเราไล่เก็บบัฟแล้วก่อนนะ บัฟบูอย่าให้ขาดนะครับ เล่นดวง ค่อยๆฟาร์มนะครับ รอดูเชิงไปก่อนครับ เดี๋ยวเราให้เพื่อนเล่นไปก่อนจังหวะหนึ่งนะ เนี่ยเทลครับ เทลเดินเดิน เทลแหลมนะช็อตนี้
Ally has been defeated.
เรียบร้อยครับ ด้วงโดดตายอยู่แล้วครับอุ้ยผมโดนอันติวะ โอ้โหเอ้ย ได้ครับช็อตนี้ได้ครับ ไล่เพื่อนเหรอ ไล่เพื่อน อืม ไล่เพื่อนเราเหรอ สวย ทันไหม วิ่งไม่ทัน คือเมื่อกี้อาเลนอะอันติใส่ผมอะคือถ้าเกิดเขาตัดสินใจเล่นอะผมตะผมน่าจะตายนะครับ ไม่น่ารอดนะ เมื่อกี้เขา ไม่รู้คิดอะไรครับ ปล่อยผมรอดเฉยเลย เดี๋ยวขึ้นเป็นของ damage เลยครับ ขึ้น damage หนักเลยนะ ตอนนี้เราโดดใครก็ หมดลมหมดนะครับ สิ้นลมหมด <laughs> เดี๋ยวมังกรให้เพื่อนก่อนครับ โอ้โห มังกรขัด ตายแล้วครับ อย่างเงี้ยไม่รอดครับ ไม่หมดทางหนีแล้วครับ <laughs> เราทำทำจังหวะให้เพื่อนนะครับ สวยครับดีแลกเมื่อกี้ดีแลกอันติกันผมด้วยนะ โอ้โห คุ้มเลยครับ คุ้มเลยครับ โดดช็อตเดียวคุ้มเลยครับ ตายสี่ เหมือนเราจะขึ้นบ้านเขาได้นะช็อตเนี้ย น่าจะไม่มีคนกันนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ฝั่งตรงข้ามบอกมาจบเถอะ
Destroyed a tower.
ใจเย็นๆเพื่อน เราก็อยากจบเหมือนกัน <laughs> โหเพื่อนเล่นหน้าบ้านไม่เลิกเลยนะ โดนไล่แล้วเหมือนจะโดนไล่แล้ว เดี๋ยวเราไปปิดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดัก เดี๋ยวดักพุ่มนี้แหละครับ เดี๋ยวผมว่ามันต้องมีคนเดินมา ปล่อยครับ เดี๋ยวเราปล่อยคลิปกลางเดินไปก่อนครับ เดี๋ยวต้องมีคนเดินมาครับ ยังไงต้องมีคนนั่นนะ บินรอเลยครับ มาแน่ มาแน่ เขาเดี๋ยวเขาต้องหิวเวฟกลางแน่ครับ เดี๋ยวเขามาเคลียร์แน่ มาแล้วครับ เรียบร้อยตามที่บอก มาแน่นอนครับ เดี๋ยวปิดเทลด้วยครับ เทลน่าจะวาร์ปในพุ่มนะ เรียบร้อยครับ ไม่รอด หมดทางหนีแล้วครับ เดินก็ไม่ทันนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเอาเวฟล่างขึ้นก่อนนะครับ ผมอยากได้คองว่ะเพื่อน เดี๋ยวไปตีคองก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวถ้าได้คองแล้วเดี๋ยวผมเอามังกรไปปล่อยข้างล่างนะ อ๋อไวโอได้แล้ว <laughs> โอ้เพื่อนปล่อยคองแล้วด้วย ไปครับไปช่วยเพื่อนครับ วิล่าทันไหม โอ้โหวิล่ากดสปรินต์เร็วมากเลย ไม่ทันแล้วครับ แต่คุ้มอยู่นะ เมื่อกี้เพื่อนไม่ไม่ตายเลยนะ โอ้โหไวโอยิงแรงจัด เทล เทล ตายครับอย่างนี้ น่าจะจบแล้วนะช็อตนี้ โดดใส่วิล่าไปหนึ่งที เรียบร้อยครับ เกมนี้เพื่อนเพื่อนเราเล่นดีกันด้วยนะครับ ทีมเราเล่นดีเลยครับเกมนี้ ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย มีหน้าที่บินบินกระโดด <laughs> แทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ก็ เอ็ม วี พี นะ นิ่มๆเลย ครับผม เอ็ม วี พี ไป สิบสองจุดเก้า นะ ฆ่าไปสิบตัวนะครับ ตายหนึ่งช่วยเหลือห้านะ เงินผมหมื่นหนึ่งนะ ของออกก็ประมาณนี้นะครับ ก็ basic basic ทั่วไปแล้วครับ ของที่ออกเป็นสาย damage อย่างเดียว ครับ หากเพื่อนๆชอบก็ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม สำหรับคำพูดใดไม่สุภาพอะไรยังไงต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ หากใครดูแล้วไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยวยังไงก็เจอกัน อี พี ต่อไปได้เลยครับผม แล้วเจอกันครับ